เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจูน final หาการออกตัวเอานะครับผม เกียร์1ถึงเกียร์4เนี่ยเหมือนกันเด้เลยไปดูหลายๆคลิปได้ แล้วก็ท้ายๆนี่ก็ไปหา top speed กันเอาเอง แล้วก็การออกตัวนี่สำคัญมากคันนี้
Let the darkness take control.
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ คันที่ 100 นะครับผม นี่เลยคันที่ 100 เลย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,940 นะครับผม เราก็จะมาแต่งเป็นเครื่อง 400,000 กัน ก็ซื้อไปเลยเครื่อง 400,000 แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อยางซื้ออันแรกกับอันที่ 3 นะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย
Okay.
แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ก็จะได้ 1695 HP รอบเครื่อง 7,000 สูตรเกียร์ประมาณนี้
Okay.
สูตรเกียร์ประมาณนี้ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ จูนอันบนสุดเหมือนเดิมเลย ไอเกียร์1ถึงเกียร์4เนี่ยเหมือนกันเด้เลยแต่ละคัน ไปดูได้ เราก็จูนอันบนสุดหาการออกตัวอย่างเดียวนะครับ ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันต่อเลย ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับผม แต่งตามความใจชอบนะครับ <laughs> แต่งตามใจชอบ ทรงก็ประมาณนี้สวยมาก แล้วก็ถ่วงหลัง ก็กด reset ไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้แข่งทางยาวให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยคันนี้ เดี๋ยวไปดูสนามที่1กันเลย สนาม racing ไป โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับ เราก็ต้องมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับผม ก็ถ้าโทรศัพท์เราไม่แรงหรือว่ามันเล่นแล้วมันกระตุกนะครับ เราก็ตั้งแค่อันที่3อย่างเดียวนะครับ อันนี้ ผมก็ตั้งประมาณนี้ครับโทรศัพท์ผม แล้วก็อันนี้สำคัญมาก เราต้องเอา TCS ออกนะครับผม อย่างแรกเราก็กดไปมั่วๆก่อน แล้วเราก็กลับมาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตั้งค่าประมาณนี้เลย อันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรครับ เดี๋ยวไปดูสนามที่1กันเลย ไป เอาละครับ ก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับผม ประมาณ 30% นะครับ เราจะขับเกียร์ดีกัน อันนี้รันนี้ ออกตัวก็ 5,000 รอบถึง 6,000 รอบนะครับ มันจะออกตัวดีมากๆเลยนะครับผม มันจะวิ่งได้ประมาณนี้เลยแหละ เท่าไหร่นี่ ก็วิ่ง 8.09 นะครับผม แรงมากเลยวิ่งขนาดนี้ น้ำหนักก็ต้อง 1,900 นู่นนะ เดี๋ยวมาดูรันที่ 2 กันเลย ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะครับผม ก็ชิงไฟออกตัวเหมือนเดิม burn ยาง 30% เหมือนเดิม เราต้องชิงไฟออกตัว ปาด รอบมันจะไปอยู่ที่ 5,500 พอดีตอนออกตัวเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็สับเกียร์ไปที่ 7,000 นะครับ 7,000 รอบเลย ก็วิ่งเท่าๆกับเกียร์ดีเลยครับ 8.09 นะครับผม งงมาก <laughs> ขับเกียร์ดียังดีกว่าอีก ไม่ต้องใส่เกียร์เอง แล้วก็มาดู run ที่ 3 ครับ ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางไปเหมือนเลย burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ 30% นะครับ แล้วก็ชิงไฟออกตัวเหมือนเดิมเป๊ะ เราต้องหาจังหวะออกตัวให้ได้นะครับ แล้วก็ออกไปนิดหน่อยก็กดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ตามในคลิปเลย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 7.85 นะครับผม ออกตัวไปนิดหน่อยก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย ก็วิ่งประมาณนี้เลย ง่ายๆ แล้วก็มาดู run ที่ 4 ครับ ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็ burn ยางไปเลย ให้ร้อนเลย ยิ่งร้อนยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็ ร้อนมากๆเลยนะครับ แล้วก็เข้าที่แล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลย ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับผม จุ่มวิ่งเท่าไหร่ 6.48 นะครับผม ก็วิ่งประมาณนี้เลย 6.48 ส่วนมากวิ่งได้ 6.5 นะครับ ผมกดตั้งหลายรอบกว่าจะลง 6.48 <laughs> แล้วก็มาดู สนามไฮเวย์กันเลย burn ยางเหมือนเดิมเลยออกตัวก็ชิงไฟเหมือนเดิม ปาดเห็นไหมรอบมันก่อนออกตัวมันจะอยู่ที่ 6,000 น่ะ รอบมันออกตัวดีมาก เมื่อกี้เนี่ย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8.67 นะครับผม สำคัญมากเลยนะครับตอนออกตัวเนี่ย ถ้าออกไม่ได้มันก็จะ บวกไปอีก10วิอะไรประมาณนี้บวกด้านหลังไปอีก10เสี้ยววิ แล้วก็รันที่2ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองเหมือนเดิม burn ยาง 30% เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกตัวให้ได้ แล้วก็สับเกียร์ไปที่ 7,000 นะครับผม วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งอยู่ 8.64 นะครับ ก็จะเร็วกว่าเมื่อกี้นี้นิดหน่อย นิดหน่อยเอง แล้วก็มาดู run ที่ 3 จะเป็นการกดโหมด drift นะครับ ดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ burn ยางเหมือนเดิมเลยประมาณ 30% นะครับ ปั่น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  แต่นะ พอออกตัวไปปั๊บรอบมันจะอยู่ที่ 6,000 แล้วมันก็จะออกตัวไป มันจะออกตัวดีมาก อันนี้ก็ออกไปหน่อยนึงก็กดโหมด drift ได้เลยเหมือนเดิมเลย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8.39 นะครับผม แรงมาก แต่ว่าคันที่แข่งด้วยแรงกว่า เพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่า แล้วก็มาดู run สุดท้ายท้ายสุดกันนะครับผมก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงเลย ตอนนี้ burn ยางไปก่อนเลยให้ร้อนที่สุดเลย burn ร้อนเรียบร้อยเข้าที่กดสลับได้เลย เริ่มจากกดช้าๆ ช้านิดเดียวแล้วก็ไปเร็วเลย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 6.88 นะครับผม แรงมากๆเลยนะครับ วิ่งขนาดนี้ครับ แรงที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็มาดู top speed กันเลย burn ยางไปก่อนเลย อันดับแรก เรียบร้อย ทำมุมกล้องให้ดีๆ เราจะอัดกันยาวๆแล้ว ไป ก็ออกไปก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ เราจะกดสลับกันยาวๆเลยนะครับผม นี่เลยเข้าไปแล้ว ถ้ามันตรงแล้วเราก็เข้าไปกดสลับได้เลย เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจูน final หาการออกตัวเอานะครับผม เกียร์1ถึงเกียร์4เนี่ยเหมือนกันเด้เลยไปดูหลายๆคลิปได้ แล้วก็ท้ายๆนี่ก็ไปหา top speed กันเอาเอง แล้วก็การออกตัวนี่สำคัญมากคันนี้ ประมาณนั้นไม่มีอะไรมาก ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วนี่ กดยิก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 เลยนะครับ โอ้โห620 แล้วก็ออกมาใส่เกียร์7ต่อ แล้วก็กดต่อเลย เพราะว่าเกียร์7มันไม่ค่อยจะใส่ให้นะ นี่วิ่งเท่าไหร่แล้วนี่ ก็640 เห็นแวบๆ เอาเป็นว่า640 บวกแล้วกัน ถ้ามันกดไปตลอดนะครับผม ประมาณนั้นเลย แรงมากคันนี้ นั่นแน่ สวยสวยรถสวย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้ว คลิปหน้าก็น่าจะเป็นรถ 925 HP ยาวๆเลยนะครับ จะไม่มี 1695 HP แล้ว บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ